วัสดีชาวราศีธนูทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานของปีหน้ากันนะ ปี สองพันยี่สิบห้า มาดูซิว่า จะเกิดเรื่องใหญ่ข่าวดีอะไรรอคุณอยู่นะคะ ชาวราศีธนู เรื่องใหญ่อะไรรอคุณอยู่ในปี ว้าว สองพันยี่สิบห้า ขอดูนิดนึง เก้าดาบ The Hermit เป็นปีแห่งความ ความ ต้องบอกอะไรดี มันเป็นพลังงานของการ ใจ ใจคุณต้อง เด็ดเดี่ยว ให้ได้ ใจคุณต้องสู้ สิ่งที่คุณกำลังจะเจอ มันเป็น สิ่งที่ท้าทายความสามารถของคุณท้าทายความเป็นตัวตนของคุณ ท้าทายความฝันของคุณ ท้าทายแห่งการตามความ ตามความฝันของคุณ แปดเหรียญ The Hermit คุณกำลังได้ ทำหรือกำลังได้รับในสิ่งที่คุณเสาะแสวงหา นั่นคือในเรื่องของการเงินสิ่งที่คุณจะได้รับเพราะฉะนั้นคุณอย่าท้อ คุณรู้สึกว่าตัวเองอาจจะรู้สึกว่าต้องต้องแข่งขันกับตัวเองมากขึ้น ต้องสู้กับตัวเองมากขึ้น ต้องวางแผนดีๆ Queen of Wands นี่คือไฟ ห้าไม้เท้า ราชินีไม้เท้า ไฟแห่งพลัง ไฟแห่งการคิด ไฟแห่งการเสาะแสวงหา ไฟแห่งการค้นหาตัวตนของตัวคุณเอง ไฟแห่งการค้นหาความฝันของคุณบางอย่างรอคุณอยู่ให้คุณได้ได้เข้าไปสู่โอกาสใหม่ๆในเรื่องของการทำงานทำเงินความตั้งใจของคุณ ความมุ่งมั่นของคุณ ความ ความสามารถของคุณ ความรู้ของคุณจะทำให้คุณได้เติบโต จะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต จะทำให้คุณได้เสาะแสวงหาความสุขในชีวิตของคุณ ความ ความรู้อะไรใหม่ๆ หรือว่าสิ่งใหม่ๆ จะทำให้คุณได้ต่อยอดในเรื่องของธุรกิจต่อยอดในเรื่องของการงาน เรียกได้ว่าเป็นการสู้กับตัวเอง การแข่งขันกับตัวเอง และต้องคลายในเรื่องของความกังวลนะคะ ใช้ความรู้สึกของคุณ ใช้ความ ใช้ความรู้สึก ความสามารถของคุณ พรสวรรค์ และก็พรแสวงที่คุณมีนะคะ ความเป็นตัวตนของตัวคุณเอง สิ่งที่คุณกำลังตามหาค่ะ จะทำงานทำเงินให้กับคุณ ไม่ว่าตอนนี้มันจะมีอะไรที่ต้องจัดการ จะต้องเคลียร์ปีหน้ามีอะไรที่ต้องจัดการต้องเคลียร์ไหม มีสิ่งบางอย่างที่เข้ามาหาเราไหม มีแน่นอนนะคะ เข้ามาท้าทายคุณแน่นอน ท้าทายทั้งความกังวล ความวิตกกังวล หรือว่าอะไรบางอย่าง หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าต้อง ต้องทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง หรือว่าต้องขยันมากขึ้น ต้องจริงจังมากขึ้น ต้องมีเป้าหมายชัดเจนมากขึ้น และสิ่งที่สำคัญอย่างที่บอกว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่คุณท้าทายตัวเอง การที่คุณแข่งขันกับตัวเองสำคัญมากๆ ปีหน้าเป็นปีรับมือแห่ง ชิ้นชิ้นใหญ่ในชีวิตเหมือนกันนะคะะคุณอาจจะไปเวิร์กช็อปอะไรใหม่ๆ หรือว่าอาจจะเสาะแสวงหาความรู้หรือว่าเรียนต่อเพิ่มเติม หรือว่าค้นหาตามหาบางอย่างที่รอคอยอาจจะทำในสิ่งที่ตัวเองฝันไว้ก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้น อย่ากลัวที่คุณจะออกไปเสาะแสวงหาความจริงของชีวิตที่คุณกำลังรู้สึกว่าคุณอยากที่จะไปสู่ความสำเร็จนั้น คุณอยากทำสิ่งนั้น อย่ากลัวที่คุณจะรู้สึกว่าต้อง ต้องโดดเดี่ยว หรือว่าคุณอาจจะ รู้สึกว่าต้องปลีกตัวเองออกมาจากความวุ่นวาย เพื่อตามหาความฝันของคุณต้องสู้กับตัวเองนะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีมาก ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณมีความเก่งมีความสามารถอยู่แล้ว ปีหน้าเป็นปีแห่งการลุยจริงๆนะคะ แล้วก็ลุยแห่งการสร้างเงินสร้างงานจริงๆ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่จะเข้ามาท้าทายความสามารถของคุณนะคะ ท้าทายโอกาสใหม่ๆของคุณ Ace of Swords การตัดสินใจหนึ่งดาบชัยชนะความสำเร็จ คุณรู้ไหมว่า จะมี โอกาสนะคะ หลาย ๆ อย่างมาก ๆ ให้คุณได้ได้วิ่งเข้าไปไขว่คว้า ให้คุณได้ออกตามหา ให้คุณได้อยากที่จะทำมันให้ได้ อยู่ที่คุณตัดสินใจ อยู่ที่คุณเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเอง อาจจะมีงานเข้ามา ใครที่จะมาแนะนำงานให้ หรือว่าคุณอยากที่จะไปทำตรงนั้นจังเลย อยากเริ่มต้นตรงนี้จังเลย อยากที่จะทำสิ่งนั้น อยากทำสิ่งนี้ ลุยได้เลย คุณทำได้เลย คุณวางแผนลุยได้เลยนะคะ เอาความที่กังวลความกลัวของตัวเราเอง เป็นความกล้ากล้าที่จะทำสิ่งใหม่ กล้าที่จะเสาะแสวงงานเสาะแสวงหางานอดิเรกงานใหม่ที่ที่จะเข้ามาทำให้คุณได้ flow มากขึ้น มีเงินเข้ามาในกระเป๋ามากขึ้น การจดจ่อกับเป้าหมายของคุณ เพราะว่ามันใกล้แล้วจริงๆนะคะ บางท่านใกล้ที่จะปลดหนี้ปลดสินและอีกนิดนึง ใกล้ที่จะได้มี บ้านหรือว่ามีรถละ ใกล้ที่จะแบบออกไปสู่งานใหม่ละ ใกล้และอีกนิดนึงเองนะคะ เพราะฉะนั้น คำว่าอีกนิดนึงนี่แหละ มันกำลังที่จะผลักดันให้คุณรู้สึกว่าถึงเวลาละที่ฉันจะต้องต้องพร้อม พร้อมบางสิ่งบางอย่าง แต่บางอย่างเราอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้ แต่ว่า ความไม่พร้อมนั่นแหละ แต่รู้สึกว่ามันใช่ เราอาจจะรู้สึกว่าตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำตัดสินใจที่จะไขว่คว้าสิ่งสิ่งนั้น เพราะว่ามันวัดความสามารถของคุณ วัดในสิ่งที่คุณมี วัดในสิ่งที่คุณเป็น แล้วก็ราชินีไม้เท้า ความรู้ของคุณ ความเก่ง ความฉลาด smart นะคะ working woman หรือว่าหนุ่ม smart หรือความรู้ความสามารถของคุณจะทำให้คุณได้มีเงินมากขึ้น หรือว่าคุณอาจจะเพิ่มเติมอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง การเพิ่มความรู้พัฒนาเวิร์กช็อปอะค่ะ อย่างที่บอกเวิร์กช็อปสิ่งใหม่ๆ ค้นหาสิ่งใหม่ๆ หรือว่าทำงานหนักในปีหน้า ทำงานหนัก ทำงานเหนื่อยมาก มีความกังวล มีความคิดมากเยอะในปีหน้า คุณก็จะต้องแบบ หาสิ่งที่ balance ตัวเองนะคะ ไม่ใจร้อนนะ ใจเย็นในการตัดสินใจในปีหน้า ใจเย็น control ดึงสติดึงอารมณ์ของตัวเองเข้ามานะคะ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องต้องใจร้อน ต้องวุ่นวาย ต้องตัดสินใจแบบนี้ หรือว่ามีอะไรเข้ามากระทบคุณ เพราะนั้นต้องใจเย็นๆ นับหนึ่งให้ถึงพัน แล้วคุณจะ ความใจความใจร้อนทำให้เราเสียใจหรือว่าเราตัดสินใจผิดพลาด เพราะฉะนั้นใจเย็นนะ เพราะว่าชัยชนะความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณจงเชื่อมั่นในความสามารถของคุณ แต่ถ้าความสามารถยังไม่ถึงหรือว่าอยากที่จะ มองหาอะไรอย่างที่บอกค่ะ มีมีสิ่งที่คุณจะได้ได้เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ Six of Cups เกิดขึ้น พลิกโฉม จากหน้ามือเป็นหลังมือได้แน่นอนถ้าคุณกำลังตัดสินใจกับอะไรบางอย่างที่คุณกำลัง กำลังเชื่อมั่นในตัวคุณเอง เพราะนี่คือสัญญาณทรายของการตัดสินใจการเด็ดเดี่ยวบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังได้รับข่าวดีมาก คุณกำลังได้รับ อะไรบางอย่างได้ได้รับข้อความได้รับการติดต่อได้กระจ่างได้ตัดสินใจอะไรที่แบบชัดเจนและจริงจังกับตัวเองมากๆเลย และนี่คือ Six of Cups ในปีหน้ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างรอคุณอยู่โดยที่ไม่คาดคิด อาจจะเป็นบางเรื่องที่ทำให้คุณได้กลับมาตัดสินใจ บางเรื่องที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าต้อง control อารมณ์ตัวเอง control ความรู้สึกของตัวเอง มันเป็นพลังงานเหมือนกับว่าคุณอาจจะได้รับรู้รู้สึกพลังงานเดจาวู รับรู้รู้สึกถึงพลังงานสถานที่ว่าคุณอาจจะได้ย้อนกลับไปยังอะไรเก่าๆเดิมๆ อาจจะรู้สึกว่าใครบางคนกลับมาสานความสัมพันธ์ หรือคุณกำลังได้อยู่ในห้วงช่วงเวลาของความเป็นความสุขเก่าๆ อะไรบางอย่างที่มันรู้สึกประทับใจในจิตวิญญาณของคุณนะคะ มันเป็นเรื่องของ soul connection บางอย่างที่กำลัง ซึมซับหรือว่ารู้สึกให้คุณได้รู้ว่ามีใครรอคุณอยู่ หรือมีสถานที่บางสิ่งบางอย่างทำให้คุณกำลังขับเคลื่อนในการตัดสินใจไปพบเจอไปสัมผัสแบบนั้น ปีหน้าใครบางคนจะกลับมาหาคุณนะคะ ในความรักบางอย่างที่เหมือนกับว่ารอคอยคำตอบอยู่อยู่ๆคุณอาจจะเซอร์ไพรส์ในการกลับมาของเขาก็ได้เช่นกันสำหรับบางท่าน มีใคร อืม รู้สึกว่ามีใครคิดถึงคุณแล้วก็ฝันถึงคุณนะตอนนี้ Justice การพูดคุยการประนีประนอม การไกล่เกลี่ยนะคะ ใจเย็น มีเรื่องที่คุณจะต้องเผชิญหน้ากับความจริง ความจริงกำลังจะปรากฏ อะไรที่รอคอยมานานแสนนานแล้วจะได้รับคำตอบในปีหน้า แล้วก็อะไรที่รู้สึกว่ามันมันมันยังติดขัดอยู่ มันจะคลี่คลายนะคะ ในปีหน้านั่นเองนะคะ อะไรบางอย่างจะเกิดขึ้น ผลลัพธ์ของการกระทำความจริงจะทำให้คุณได้ตัดสินใจและ move on แล้วก็โยกย้ายไปสู่สิ่งใหม่ ปีหน้า สองพันยี่สิบห้า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก อู้ Nine of Wands King of Coins ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ คุณกำลังก้าวไปสู่ความร่ำรวย มั่งคั่ง ปีหน้าอาจจะเป็นปีที่คุณได้ย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน การเติบโตนะคะ เดินทางเดินทางไกลหรือว่าได้ของชิ้นใหญ่มานะคะ ทรัพย์สินอสังหาการเงิน หรือว่าเป็นการลงทุนการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของธุรกิจการงาน หรือว่าอนาคตที่ ที่เป็นในเรื่องของ การทำธุรกิจนะคะ การต่อยอดไปเรื่องการต่อยอดไปในเรื่องของการทำธุรกิจการหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง หรือว่าช่วงปลายปลายปีมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาท้าทายคุณให้คุณได้เดินทางเดินทางไกล หรือว่าการลงทุนการต่างประเทศ หรือว่าคุณกำลังได้เสาะแสวงหาอะไรบางอย่างกับตัวเอง ซึ่งอาจจะเป็น บางสิ่งที่คุณกำลังที่จะได้รับผลลัพธ์ในใน ในสิ่งที่คุณลงทุน ลงทุนในความรู้ ลงทุนในความสามารถ จะทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวย หรือว่าคุณกำลังได้หยิบจับทำเรื่องอสังหา หรือว่ากำลังได้เงินก้อนใหญ่มา สิ่งของชิ้นใหญ่มานั่นเอง อดใจรอนะคะ และนี่คือเก้า เก้าแห่งการเปลี่ยนแปลง Two of Cups เกิดขึ้น สิบเอ็ด สิบเอ็ด เกิดขึ้น พลังงานแห่งจักรวาล ว้าว Two of Swords Two of Cups Two of Wands สิ่งที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในปี สองพันยี่สิบห้า คุณกำลังก้าวเข้าสู่ความร่ำรวยอิสรภาพ อนาคตที่ดีกว่ากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ในปีหน้าเป็นปีแห่งการเริ่มต้นสำหรับหลาย ๆ ท่านเลย แต่ปีหน้าเป็นการ success ประสบความสำเร็จหลาย ๆ ท่าน และเป็นปีต่อไปที่คุณจะได้วางแผนอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นอีกไม่นานเกินรอประตูแห่งเวลาของการของอนาคตที่ดีกว่ากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณพร้อมแล้วจริง ๆ ใครบางคนจะกลับมา ในปีหน้าเป็นปีแห่งการ commitment การได้พบเจอเนื้อคู่ หรือการได้ขยับสถานะความสัมพันธ์กับใครบางคนด้วย ได้พบเจอเนื้อคู่ คู่ชีวิต หรือ commitment เซอร์ไพรส์การโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ โยกย้ายไปต่างประเทศ หรือว่า สิ่งที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในปีหน้า สวยงามมากๆ สัญญาณ Soul Contract Soul Connection จะกลับมาหาคุณในปีหน้า มาดูคำตอบ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นขอคำตอบค่ะ Trust เชื่อในสิ่งที่คุณเป็น Say yes ค่ะ ใช่ ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ ความท้าทายใหม่ๆ จะเข้ามาหาคุณ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในปีหน้า ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งวันนี้สวัสดีค่ะ